โอ้ ตั้งแต่ หลังหวยออก ก็บ่ได้ลงอีกนะครับติดธุระ ครับ ก็ เราจะมาเริ่มคิดเริ่มคำนวณกันเนาะมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ11 10นั่นล่ะบ่10 11 12ล่ะบ่หรือจะใด นะ เราจะเอาเป็นเด่นบนนะครับ มาตัดมาคัดอีกทีนึง เด่นบนของเรากับสูตรที่แรกนะครับสูตรหนึ่ง มันก็จะได้7กับ2นะครับ แล้วก็สูตรที่2นี่ก็ยังติด2 9 6สูตรที่3ติด8 6 8 6 8 6ไหม ติด6 8 6อยู่นะครับ ซึ่ง เลข6นี่มันก็มาติดกับเลขวิ่งเฮานะครับยังมาติดกับเลขวิ่งตัวนี้เฮาอยู่ กับสูตร57นี่ เลข6ติดก็บ่ได้หมายความว่ามันสิมา6 4 6 5 6 6 6 7 6 8เลยเด้6อาจเป็นเลขวิ่งวิ่งบน ล่างนะครับ มันอาจสิมาหลักร้อยก็ได้หลักหน่วยก็ได้หลักสิบก็ได้นะครับหรือว่ามาบนก็ได้มาล่างก็ได้นะครับเลข6นี่ หรือมันอาจสิบ่มากระสร้างมันนะ เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางไปนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ งวดก่อนก็ได้2กับ7ได้7กับ2ของมันนั่นแหละ สูตรนี้นะครับมันสิชอบมาหลักร้อย นะครับ ถ้าพี่น้องจะเอาไปจับนะให้มาหลักร้อยกับหน่วย นะครับ แต่พวกนี้มาได้ทั่วไป นะครับมันมาได้ทั่วไปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของมันมันมาได้ แต่ไอ้พวกนี้ก็สิเน้นไปหลักหน่วยนะครับเลข6จังสี่ก็ได้ แต่ว่าก็ยังบ่แน่นะครับ สูตร อันนี้มันหน่อยนะครับผมได้นั่งคิดนั่งคำนวณของผม มาแน่แล้วล่ะนะครับ หลักสิบมันสิเหลือแค่0กับ5นะครับ แต่ว่าจักมันสิเป็นไปได้เท่าใดก็ยังบ่ฮู้นะ หลักหน่วยเหลือ1กับ4นะครับสำหรับเลขบน แต่อันนี้อย่าไปไว้ใจมันหลายปานใดแต่ว่าเฮาก็เอาลดต้นทุนลงมาจักหน่อยนะครับอย่าไปทุ่มกับเลข จากผมให้วิ่ง6เพิ่นบ่ผู้ลางคนก็อัดวิ่ง6บนเต็มที่ มันอาจจะออกเลขล่างนะครับเลข6จังซี่นะเพราะว่า6มันติมีตำหนิอยู่หน่อยๆนะครับ ติดดับอยู่1สูตร2สูตรนะครับอันนี้เป็นสูตรดับหลัก10บนนะครับ9ติดอยู่1 2 3สูตรนะครับ 5นี่ก็ มีตำหนิอยู่นะผมบอกเลยว่ามีตำหนิ ถ้าจะคิดอีกสูตรหนึ่งก็ได้ มันยังติดดับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหลัก10นี่ ผมบ่แน่ใจบ่รับประกันนะครับแต่หลักหน่วยนี่4คิดว่าน่าสิเป็น4 4เขาก็เอาสูตร57เข้าไปเทียบถ้าเกิดว่าไม่มี4สิเป็นหยังล่ะ5 4 6 4 7 4 8 4 9 4พอนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นจังซี่นะครับ เฮาเลือกเล่นเอาหลักหน่วยเป็นเลข4นะครับ ถ้าหลักหน่วยเป็นเลข4นี่ หลักร้อยเฮาเอาตัวนี้จับนะครับ2กับ7ไปจับ นะแต่จริงๆหลักร้อยของมันอีหลีนี่สิเป็น หลายตัวโพด7 8 9 0 1 2 3 4พูนะมันตั้ง7ตัว อันนี้เป็นหลักร้อยของมันโดยตรงนะครับ จังหวัดที่แล้วผมตัด9ออกเนี่ย <laughs> ผมตัดผิดนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วก็บ่มีสมาธิปานใด แต่ถ้าเกิดว่าให้ผม ตัดนะครับ ผมสิตัด3งวดนี้ ตัด3ออกนะครับ เดี๋ยวไอ้การตัดนี่ยังว่ากันอันนี้ผมเอาคร่าวๆมาให้เบิ่งนะครับถ้าพี่น้องผู้ใดมีเวลาก็ลองเอา หลักร้อยนี่ไปจับนะครับเป็น3ตัว3ตัวบ่ต้องไปเด่นหลายนะครับ เบิ่งก่อนเบิ่งเพิ่นสิล็อกใส่ไอ้อันใดงวดเนี่ย <laughs> นะ ส่วนตัวผมสิให้เล่นเป็นหลักนี่นะครับ นี่754บ่254 264นะครับ274 284 294ว่าไป นะ หรือว่า774 764ไปสินะเพราะว่าหลักหน่วยเขาได้4ไหม จริงหลัก10มันก็น่าจะเน้นไปที่เลขคู่นะครับให้เป็นเลขคู่เป็น64นี่ผมว่างามกว่าหมู่64บ่หรือว่า84นะ เดี๋ยวจังว่ากันนะครับเดี๋ยวผมสิจับให้อยู่อันนี้ก็มาทักทายพี่น้องซื่อๆนะครับใกล้มือแล้วล่ะเดี๋ยวสิลงให้ทุกมืออยู่บัดนี้ <laughs> มีเวลาแน่แล้วล่ะนะครับ ว่าหันติดธุระนะครับบ่ได้ลงคือช่องอื่นช่องใดเพิ่นก็ เอาไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นท่านเบิ่งนะครับหรือว่าไปเทียบกับเลขที่พี่น้องได้มาโอ๊ยบ่มีจักตัวก็บ่เป็นหยังนะครับ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะครับว่ามันสิมามีจักตัวบ่เด่น7กับ2เด่น2 9 6เด่น8กับ6นะครับ แล้วก็เอาสูตร57นะครับจังไดก็ให้ยึดสูตร57ไว้ บ่เสียหายนะครับ แต่มันก็เคยมีเขามีหลุดคือกันเด้อสูตร57สูตร57ผู้ลางคนมันก็บ่เข้าใจอยู่ได้เอาหยังตั้งเอาหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนเป็นตัวตั้ง ก็เดินหน้าไปถอยหลังแล้วก็เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังให้มันได้ครบ หลัก10นี่ให้มันได้5ตัวหลักหน่วยให้มันได้7ตัวนะครับ ออกบ่บนก็ล่างแต่เราต้องเลือกให้มันถูกถ้าสิซื้อเบิดอีหลีมันก็ โอ้ย35ตัวนะครับ7 5 35ซึ่งหลักร้อยที่ผมบอกว่าไอ้มีไอ้หยังล่ะมี7กับ2บ่ มันก็บ่มีแต่7กับ2ดอกว่า ผมเขียนให้ว่าหั่น มีตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาเอาตัวนี้ไปจับ ที่ผมแจกให้ไปเอาใบนี้ไป นะครับเอายอดตำราไปตัด ว่ามันมีในหนีบ่ ถ้าบ่มีในยอดตำรานี่เขาก็ตัดออกนะครับ ถ้าบ่มีในยอดตำราเราก็ตัดออก อย่างผมจะเบิ่งยกตัวอย่างอย่าง ผมสิซื้อเบิ่งว่า774เด้อ ผมยกตัวอย่างซื่อๆเด้บ่แม่นว่าผมให้774ไปเลยเด้ เบิ่งที่เราก็มาเฮาก็มาเบิ่งที่74นะครับมาเบิ่งที่ล็อก74ก็มี774เฮาเอาไว้874มี974มี บ่มี1นะครับเฮาก็ตัดทิ่มนะ7มันบ่มีในนี้บ่มีในนี้อยู่เนาะ7บ่มีดอก7มันบ่ฮอดนะครับ1 2 3 4 5 6 7แม่นละ บ่มี774บ่มีนะครับ หลักร้อย ในไอ้ สูตรหลักร้อยนี่ผมก็ แม่นยำพอสมควรแต่มันก็หลายตัวนะครับสูตรหลักร้อยนี่1 2 3 4 5 6 7มันมีถึง7ตัวแต่เราก็มีวิธีตัดนะ ให้เอาหลักร้อยนะครับที่ผมให้ไปนี่ ไป จับกับสูตร57จับกับสูตร57ถ้าเอาตัวนี้ไปเป็นตัวตัดนะครับ เอายอดตำราเข้าไปเป็นตัวตัด นะ เดี๋ยวผมจะจับให้อยู่นะครับแต่ให้ผู้ใดมีเวลาก็จับคร่าวๆไปนะครับว่ามันงามบ่เอา7ให้เอา2นะครับ2ไว้เป็นหลักร้อยนี่แหละหลักร้อย8 9 0 1 2ครับข้ามไป4เลยก็ได้นะครับ3รู้สึกว่าสิติดดับก็ค่อนข้าง 4ดับอยู่นะ3นี่ก็ได้ แต่มันสิอยู่บ่อยู่เรื่องวันนี้ <laughs> นะครับ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวจังใดจังว่ากันมื้อนี้ก็แค่มาทักทายนะพี่น้องก็บ่ได้ตัวเลขไปดอกว่า ก็นี่ละให้ซื้อไปตามนี้นะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ให้เน้นเลข6ไว้นะครับที่ผมขีดไว้นี่ พี่น้อง นะ ผมเบิ่งเลขล่างก็เด้อผมก็ได้คำนวณคร่าวๆเนี่ย โอเคเน้นเลข6นะครับ เลข6นี่มีโอกาสที่มาล่าง สูงคือกันสูง หน้าที่สูงก็บน แต่บนก็โอเคคือกันนะครับ อย่าไปว่าเด้อพี่น้องไว้มันมักเบิ้ลอาจจะเป็น66ก็ได้66นี่มันดันบ่เข้าแต้มมันได้แต้มนั้นจะเป็นแต้มที่67บ่67 65ไปจังซี่บ่ นะเดี๋ยวจังว่ากันนะครับเดี๋ยวผมสิจับให้ใหม่เดี๋ยวผมสิมาสรุปให้ใหม่อยู่ อีกหลายมื้ออยู่ดอกว่าอีก3 4 5มื้ออยู่นะครับเดี๋ยวสิลงให้ เดี๋ยวสิมาลงดับ ลงเด่นอีกกันล่ะ เดี๋ยวจะจับกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาผมลืมลงสูตรใดลงเด่นแล้วบ่ลืมลงดับบ่เดี๋ยวดับผมก็สิลงให้เบิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามาอาจารย์ลืมสูตรนั่นบ่วะลืมสูตรนี่บ่ผมบางทีมันก็ลืมนะครับ กับบ่ว่างปานใดนะครับช่วงนี้ก็พอดีเฮ็ดธุระแล้วก็เลยมาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ